เธอจะได้รู้ว่ามีผู้ใดอยู่ในตัวฉันให้เธอค้นเจอ มองดูให้ซึ้งถึงความหมายมากมายเพื่อให้เธอรู้และตัดสินใจแต่วันในคืนนี้คืนนี้ แต่วันในคืนนี้เหงาใจ อาจจะมองดูแล้วเหมือนเดิมผิดแต่เพียงเธอนั้นหายไป คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายและเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ฝันไป หรือเปล่า นี่ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหม ใช่เธอหรือเปล่านี่เธอจริงหรือเปล่า ฉันฝันไปหรือเปล่าเธอ ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ปลายทางจะเป็นเช่นไร ล้มลงและจะยืนขึ้นได้หรือไม่แค่มีเธอและฉัน ไม่เป็นไร บรรยากาศจะร้อนแรงหรือเหน็บหนาวเท่าไร ฝนและโลกอื่นหยดน้ำตาหรือไม่แค่มีกันและกัน
เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะคุณก็อยู่กับสองหนุ่มวง Singular นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับงาน Overcoat ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกของ Singular เลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะอยากให้พูดถึงบรรยากาศงานในวันนี้นิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างคะ
อากาศเย็นดีครับผมแล้วก็ แฟนเพลงมากันเยอะมากครับผมเห็นแบบมืดตึ๊บเลยดีใจมากครับ
เลยอยากให้พี่ๆนะคะ ช่วยเชิญชวนเพื่อนๆที่ครั้งนี้เนี่ยพลาด Overcoat ครั้งที่ 3 ไปหน่อยนะคะ เราจะได้มีครั้งที่ 4 อีกค่ะ
ถ้าใครพลาดครั้งนี้นะคะ ก็รอปีหน้า
ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าแล้วกันฮะผมก็มาสนุกสนานกับพวกเรามาฟังดนตรีด้วยกันอะไรเงี้ยครับผม
อย่าช้าเดี๋ยวจะอดอีก
ปีหน้านะคะ ใครที่อยากมาสนุกมาชิลนะคะ กับพี่ๆ แล้วก็ศิลปินมากมายรวมถึงพี่ๆ Singular ด้วยก็อย่าลืมจองบัตรด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆ Singular มากค่ะ ขอบคุณค่ะ และสำหรับตอนนี้นะคะ ก็เดินทางมาถึงครึ่งทางของงานกันนี้กันแล้ว แต่รับรองว่ายังมีศิลปินอีกมากมายนะคะ รอเพื่อนๆอยู่แน่นอน เพราะฉะนั้นห้ามพลาดค่ะ ติดตามได้กันต่อนะคะ ในรายการ V Special ค่ะ กับงานช้าง Presents Overcoat Music Festival 2012 First Love and Remember Love ค่ะ